สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้หนิงก็จะมาเล่าเรื่องนะคะ ที่ส่งเข้ามาให้หนิงได้พูดได้มาฝากมาเตือนมาแชร์มาแนะนำกันนะคะ ก่อนที่จะพูดเรื่องฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามตรงกระดิ่งให้หนิงด้วยนะคะ เพื่อเวลาหนิงได้อัปโหลดวิดีโอมันจะได้แจ้งเตือนไปแล้วคุณจะได้กลับเข้ามาดูกันนะคะ มาพูดคุยกัน ก่อนอื่นที่จะพูดก็เหมือนกันค่ะ ขอทุกๆคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ด้านล่างสำหรับเรื่องราวสำหรับแนวความรู้สำหรับแชร์ประสบการณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ เข้ามาที่คอมเมนต์นะคะ เพื่อคนที่เขาได้มาคุยมาอ่านมาดูนะคะ จะได้เรียนรู้ หรือว่าจะได้รู้ประสบการณ์หลาย ๆ อย่างที่นอกเหนือจากหนิงด้วยนะคะ โอเค วันนี้หนิงจะมาเล่าเรื่องที่ส่งมาเกี่ยวกับเรื่องที่บอกว่านะคะ เราตามสามีฝรั่งมาอยู่ประเทศต่างประเทศแล้วนะคะ แต่ด้วยชีวิตครอบครัวที่มันไม่ไปได้ดังที่ใจหวัง ต้องควักเงินตัวเองค่ะ ส่งให้ลูกๆทางบ้าน แล้วเงินตัวเองเอามาจากไหน เงินตัวเองก็เอามาจากที่เคยทำงานอยู่ที่ไทยนั่นแหละค่ะ เก็บหอมรอมริบไว้นะคะ พอมาอยู่ที่ต่างประเทศ มันไม่มีเงิน สามีไม่ได้มีตังค์ให้อย่างที่เราต้องการ อย่างที่เราคาดฝัน ก็เลยต้องใช้เงินตัวเองที่เก็บหอมรอมริบนั่นแหละค่ะ ส่งไปให้ลูกๆ เพื่อลูกๆจะได้กิน ได้ไปโรงเรียน มันเป็นเรื่องที่อยากจะบอกว่าบางทีมันจะบอกว่าเศร้า มันก็ไม่ใช่ แต่มันเป็นหมายถึงว่ามันเป็นเรื่องที่เราไม่อาจจะคาดคิดได้หรือคาดเดาได้ ทั้งๆที่คนที่เราคิดว่าเราเนี่ยเลือกดีแล้วนะคะ แต่ความคิดฝรั่งกับความคิดคนไทยสวนทางกัน ฝรั่งคิดว่าการที่เราไปอยู่กับเขา หมายถึงว่าเราจะต้องช่วยเหลือเขาทำมาหากิน ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องเอาเงินทั้งหมดทั้งมวลที่เขาทำมาให้เราแล้วส่งกลับไปที่ประเทศไทย ซึ่งคนไทยหลายคนหรือบางคนนะ ไม่ได้บอกว่าทุกคนนะ หลายคนหรือบางคนคิดว่าการได้สามีฝรั่งมา แล้วฝรั่งจะต้องให้เงินเดือนเป็นถุงเป็นถัง ให้เงินเดือนเราทุกเดือนเดือนละเท่าไหร่แล้วแต่ตามที่คุณจะกำหนดเอง คาดคิดเองหรือคาดเดาเอง แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ค่ะ ฝรั่งเขาก็ไม่ได้มีเงินเดือนมากมายอย่างที่คุณ จินตนาการไว้หรืออย่างที่คุณคาดหวังไว้ว่าเมื่อไหร่ที่แต่งงานกับฝรั่งมาแล้วฝรั่งจะต้องให้เงินเดือนคุณเดือนละแสนอย่างเงี้ยเดือนละ 70,000 อย่างนี้คิดว่าจะได้ว่างั้นเถอะ แต่คุณรู้ไหมคะ ฝรั่งบางคนเนี่ยยังทำงานได้ไม่ถึงอย่างที่คุณคิดเลย เขายังทำงานได้ไม่ถึงเดือนละแสน บาทเลย แล้วเขาจะเอาเงินเดือน100,000เนี่ย ที่เขาหามาได้หรือเขาหามาเกือบตายเนี่ยนะคะมาให้คุณเพื่อคุณเอาไปส่งประเทศไทย ให้กับครอบครัวของคุณเนี่ยเป็นไปไม่ได้ เพราะหนึ่งเวลาเขาหามาแล้ว อันดับต้นๆที่เขาต้องจ่ายเลยคือเขาต้องจ่ายภาษีค่ะ จ่ายภาษีให้ ไทยให้ประเทศ ให้รัฐบาล เขาหักเหลือจากจ่ายภาษีแล้วเหลือเท่าไหร่เขายังเอาต้องมาจ่ายค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าน้ำมันค่าอะไรจิปาถะที่คุณใช้ชีวิตอยู่กับเขา ค่ากินค่าอยู่แล้วมันจะเหลือสักเท่าไหร่ล่ะ แล้วคุณจะคิดว่าให้เขาจะจ่ายเงินเดือนคุณเดือนละแสนเพื่อที่คุณจะได้เอาเงินไปส่งให้กับ ลูกๆของคุณหรือพ่อแม่ของคุณที่อยู่ไทยหนิงบอกเลยมันเป็นไปไม่ได้อย่ามโนนะคะแต่พอมาอยู่แล้ว เมื่อคุณรู้ความจริงแล้ว สงสารผัวสิคะทีเนี้ย สงสารผัวค่ะ ก็เลยต้องควักเงินตัวเองนั่นแหละ ที่เคยมีที่เคยเก็บสะสมนั่นน่ะส่งให้ลูกๆตัวเอง แล้วก็พ่อแม่ตัวเอง จริงๆนะคะเรื่องพวกนี้หนิงอยากจะบอกว่าคุณต้องเคลียร์ กับครอบครัวลูกเต้าคุณเคลียร์กับสามีคุณว่าคุณมีภาระอะไรบ้าง ถ้าคุณย้ายไป คุณต้องเสียการงานคุณต้องขาดรายได้หรือว่าคุณเป็นเสาหลักของครอบครัว เวลาคุณย้ายไปอยู่กับสามีคือคุณหมดหน้าที่การงานไม่มีเงินแล้วเนี่ยครอบครัวคุณจะอยู่ยังไง คุณก่อนจะเดินทางตามสามีชาวต่างชาติมากรุณา พูดแล้วก็เคลียร์ให้ชัดเจนกับฝรั่ง ถามเขาว่าเขาจะช่วยอะไรคุณได้บ้างถ้าเขาช่วยไม่ได้ หรือเขาให้อะไรไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่มากน้อยตามที่คุณต้องการ ถ้าคุณยอมรับได้คุณค่อยตามเข้ามาแต่ถ้าคุณยอมรับไม่ได้ อย่าตามมาค่ะ เพราะปัญหามันจะเกิดขึ้น แน่นอน เพราะเขาไม่ได้มีเงินให้คุณ พอไม่มีแล้วครอบครัวคุณจะอยู่ยังไง คุณเองก็ไม่สบายใจที่คุณทิ้งลูกทิ้งเต้าทิ้งพ่อแม่มา แต่คุณดูแลเขาคืนไม่ได้ คุณ support เขาไม่ได้ แล้วครอบครัวคุณทางไทยก็คาดหวังว่าการที่ลูกได้ผัวฝรั่งมาเนี่ย ลูกจะต้องมีเงินส่งให้พ่อให้แม่ ให้ลูกให้เต้าดูอย่างแบบสุขสบาย ถูกป่ะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ น้อยคนค่ะ หนิงพูดเลยน้อยคนที่จะเจอสามีที่ให้เงินเดือนละแสน หรือสามีที่ให้เงินเดือนคุณแบบทุกเดือนแล้วไม่เดือดร้อนน้อยคนค่ะ แล้วจะมีสักกี่คนที่โชคดีแบบนั้น เราก็ตอบไม่ได้ ถ้าคุณโชคดี นั่นคือคุณโชคดีค่ะ แต่ถ้าคุณโชคไม่ดี คุณไม่ได้อย่างที่คุณคาดคิด เขาหมวกสามีฝรั่งคุณไม่ได้มีเงินให้คุณส่งทางบ้านเดือนละตามที่คุณต้องการ ไม่ได้บอกว่าโชคร้าย ไม่ได้หมายความว่าคุณโชคร้ายนะ แต่เขาอาจจะดีทางอื่น เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้มีตังขนาดนั้น แต่สิ่งที่คุณจะต้องทำได้ต่อไปก็คือคุณจะต้องหางานทำแล้วก็ส่งเงินกลับไทยโดยที่คุณไม่ต้องพึ่งพาสามี แล้วคุณต้องเอาเงินของคุณอะจุนเจือครอบครัวที่คุณอยู่ยุนกินทุกวันนี้ด้วย คือเอาเงินมาช่วยสามีด้วย ในสิ่งที่คุณช่วยได้ ไม่ได้หมายความว่าได้เท่าไหร่ส่งไทยหมดเลยอย่างเงี้ยมันก็ดูเห็นแก่ตัวเกินไปนะคะ นี่คือสิ่งที่มันเป็นชีวิตที่จริงค่ะหนิงไม่อยากให้คุณมโนหรือว่าคิดเพ้อฝันอะไรจนเกินไปหนิงอยากจะให้คุณนะคะ อยู่กับความจริงแล้วก็อยู่กับความจริงจริงๆซื่อสัตย์กับชีวิตจริงของเราว่ามันคืออะไร ทุกคนมาอยู่ก็ต้องมีกินมีใช้มีกินมีทุกอย่างค่ะต้องใช้ไม่มีใครหรอกที่หาเงินมาแล้วจะเก็บทุกบาททุกสตางค์น้อยมากก็ต้องกินต้องใช้นะคะ นี่คือสิ่งที่มันจำเป็นและมันสิ่งที่จริงที่สุดในชีวิตคนเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามให้หนิงด้วยอย่าลืมกดแชร์วิดีโอนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ